เวลา 10 นาฬิกา 15 นาทีวันนี้ ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังสนามกีฬาขี่ม้าถงหลู ทรงฝึกซ้อมสนามจริงที่จะใช้ในการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ โดยนายมัสเทอัส อเล็กซานเดอร์ ราธ ผู้ถวายการสอนชาวเยอรมัน ให้ทรงฝึกทบทวนแบบทดสอบท่าต่างๆ ที่สหพันธ์ขี่ม้านานาชาติหรือ FEI ใช้เป็นแบบทดสอบในการแข่งขันให้มีความแม่นยำมากขึ้น เช่นท่า Extended Trot Half Pirouette ซึ่งเป็นการทำให้ม้าหมุนอยู่กับที่ 180 องศา โดยขาของม้ายังคงก้าวอยู่ตลอดเวลา จากนั้นทอดพระเนตรการตรวจสุขภาพม้า โดยคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ซึ่งครั้งนี้จะส่งม้าชื่อแซมบ้าคิง เพศผู้อายุ 17 ปี สายพันธุ์เดนิสวอร์มบลัด จากราชอาณาจักรเดนมาร์กในการแข่งขัน โดยวันนี้มีการประชุมทางเทคนิค และจับสลากลำดับการแข่งขันศิลปะการบังคับม้าประเภททีม ของนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทย ซึ่งมี 9 ประเทศส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน ประกอบด้วยไทย ฮ่องกง จีน อินเดีย ญี่ปุ่น เกาหลี กาตาร์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และจีนไทเป โดยประเทศไทยได้ลำดับที่ 7 ในการแข่งขัน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน